ที่คุณส้มนะครับได้เข้ามาทำงานที่นี่นะครับทำให้ผมรู้จักกับธุรกิจนี้ ตอนนั้นเป็นอะไรที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆกับการที่รู้ว่า Unilever ได้หันมาทำธุรกิจ Network ผมไม่เคยรู้มาก่อน ผมมีโอกาสได้ศึกษาธุรกิจเครือข่ายมาหลายๆที่ผมเป็นคนที่ไม่ปิดโอกาสตัวเอง อะไรที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ ผมจะเข้าไปให้เรา ไปศึกษาให้รู้ก่อน เพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ปฏิเสธตั้งแต่แรก ผมเคยมีโอกาสเข้าไปฟังไปดูหลายๆที่ แต่ผมก็ไม่ตัดสินใจที่จะทำธุรกิจเครือข่ายที่ไหน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่ผมตามหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสของความสำเร็จที่ผมจะทำได้ในเรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆ แต่ว่าพอเป็นกับ Unilever ผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นธุรกิจที่ ผมตามหามานานนะครับ ผมตัดสินใจที่จะทำธุรกิจ Unilever Network นะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดในเรื่องของเวลานะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยรับราชการแล้วก็มี โรงเรียนกวดวิชาใช่ไหมครับ ซึ่งต้องไปสอนในช่วงหลังเลิกงานแล้วก็เสาร์อาทิตย์ทำให้ค่อนข้างที่จะหาเวลาตรงนี้มาได้ยากมากนะครับ ผมสมัครมา ประมาณ 2-3 เดือนก็ยังไม่ได้ทำอะไร จนกระทั่งถึงช่วงปิดเทอมของโรงเรียนกวดวิชาผมมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ธุรกิจนี้แบบจริงๆจังๆนะครับ เดือนแรกผมสามารถที่จะปรับตำแหน่งขึ้นตำแหน่ง SBA รับรายได้ 13,000 บาทครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆในชีวิตของผมเลย รายได้ 13,000 บาทตรงนี้นะครับ จริงอยู่ว่าผมมีกิจการของตัวเอง มีโรงเรียนกวดวิชาซึ่งทำรายได้ปัจจุบันหลักแสน และถ้าเกิดผมสามารถที่จะ ทำตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไม่เกิน 5 หรือ 10 ปี รายได้หลักล้านเนี่ยผมคิดว่าผมทำได้แน่ๆ แต่ว่า รายได้ 13,000 บาทจาก Unilever เป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องกลับมาคิดทบทวนว่าผม จะเลือกธุรกิจไหนดี เพราะว่าธุรกิจทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมต้องใช้เวลา หลังจากที่ผมทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ คิดว่าผมเลือกธุรกิจไหนครับ ระหว่างรายได้หลักหมื่นกับรายได้หลัก แสนหลักล้าน ผมเลือก Unilever Network ครับ เพราะอะไรผมถึงเลือก Unilever Network นะครับ สำหรับผมเนี่ยนะครับในฐานะนักลงทุน ถ้าเกิดผมต้องการที่จะมีรายได้ 13,000 บาท จากอสังหาริมทรัพย์ ผมจะต้องมีคอนโดให้คนเช่ามูลค่าประมาณ 2 ล้านกว่าบาท นั่นหมายความว่า 1 เดือนที่ผมทำกับ Unilever ผมสามารถสร้างทรัพย์สินมูลค่า 2 ล้านกว่าบาทให้ผมได้นะครับ ผมจึงตัดสินใจที่จะเลือกทำ Unilever ทันทีครับ หลังจากทำ Unilever ได้ 6 เดือนนะครับ ผมก็สามารถปรับตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ 4 นะครับ Team Business Associate นะครับ พร้อมกับพิชิตทริปท่องเที่ยวบาหลีนะครับ 1 ที่นั่งทำได้ 9 เดือน ผมสามารถปรับตำแหน่งที่ 5 นะครับ เป็นตำแหน่ง Executive Business Associate รับรายได้ 70,000 กว่าบาท ซึ่งสิ่งที่ผมเลือกในวันนี้เนี่ยผมได้อะไรบ้าง ผมอยากให้ทุกท่านมาลองดูนะครับ ถ้าผมต้องการที่จะมีรายได้ขนาดนี้จากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ผมต้องมีคอนโดมูลค่าประมาณ 13 ล้านบาท นั่นหมายความว่าใน 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมสามารถสร้างสินทรัพย์มูลค่า 13 ล้านบาท ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Unilever ทั้งหมดเลยครับ แต่ว่ารายได้จากการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่มันเป็นไงครับ เพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ อาจจะเพิ่มขึ้นแต่ช้าๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการสิ่งที่มีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาจจะต้องลงทุนในที่ที่เป็นไงครับ มีความเสี่ยงสูงกว่าผลตอบแทนสูงกว่า ซึ่งก็เป็นตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตลาดหุ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมต้องการที่จะมีหุ้นที่จะให้ผลตอบแทนเดือนละประมาณ 70,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับสำหรับหุ้นที่ให้ผลตอบแทนเป็นบริษัทที่ดีสมเหตุสมผลมีความมั่นคง ผมจะต้องมีหุ้นมูลค่าประมาณเกือบ 30 ล้านบาท นั่นคือสิ่งที่ผมทำได้ 9 เดือนกับ Unilever ขอเสียงปรบมือให้กับ Unilever ครับ ผมมานั่งคิดเล่นๆดูนะครับว่า 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณเท่าไหร่ ก็ตกเดือนละประมาณ 3 ล้านกว่าบาท ท่านคิดว่าธุรกิจนี้ดีไหมครับ นะครับ นี่คือคุณค่าอย่างหนึ่งที่เราได้จากธุรกิจนี้ แต่นอกเหนือจากสิ่งนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆที่ผมได้จากสิ่งนี้ก็คืออะไรครับ ผมได้ในเรื่องของการที่ผมสามารถแบ่งปันความสำเร็จให้กับคนรอบข้างคนที่ผมรักได้ วันนี้นะครับพี่สาวผมก็ได้เข้ามาทำธุรกิจนี้ แล้วก็ตอนนี้ปรับตำแหน่งขึ้นเป็น KBA รับรายได้เกือบ 20,000 บาทไปแล้วนะครับ แซงรายได้ที่เคยขึ้นเวรทั้งเดือนอดหลับอดนอนนะครับ แต่ที่นี่พี่สาวผมทำอะไรครับ แค่ใช้สินค้าใช้ดีบอกต่อเป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ ครับ และนี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ผมมาสิ่งที่ผมถามตัวเองมาตลอดครับว่าเพราะอะไรทำไมคนที่เขารวยกว่าผมเนี่ยเป็นร้อยเท่าพันเท่าทำไมเขาถึงรวยกว่าผม เขาฉลาดกว่าผมเหรอ เขาขยันกว่าผมเหรอ เขาก็อาจจะฉลาดกว่าผม แต่ว่าคนเราเนี่ยฉลาดกว่ากันได้มากเท่าไหร่ คนทั่วไป IQ 100 คนฉลาดที่สุดในโลก IQ ไม่ถึง 200 ความฉลาดเนี่ยฉลาดกว่ากันไม่ถึง 2 เท่า ถูกไหมครับ คนทั่วไปคนขยันเนี่ยทำงานวันละเต็มที่ผมให้ 16 ชั่วโมง คนที่ประสบความสำเร็จทำงานได้ เต็มที่ก็ไม่เกินนั้น นะครับ ไม่ได้มากกว่ากันเลย แล้วเพราะอะไรล่ะที่ทำให้รายได้ของเขาต่างกันเป็นร้อยเป็นพันเท่า ความขยันกับความฉลาดไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ตรงนั้นเลยนะครับ มันคือเครื่องมือต่างหากที่สำคัญ มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้เครื่องมือไหนนะครับสำหรับผมวันนี้ผมเลือกที่จะใช้ Unilever Network เป็นเครื่องมือครับ ผมทำได้ทุกท่านทำได้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่โก้ด้วยครับสุดยอดมากๆเลยครับ เป็น